สวัสดีค่ะทุกคนและทุกๆคนวันนี้หนูจะมาสอนทำซูยีฮัลวา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ
ใช้ไฟอ่อนกว่าไฟกลาง ใส่น้ำมันเนย ใส่ลูกกระวานเขียว ใส่แป้งซูยี ผัด ผัดมาได้ห้านาทีจนแป้งเปลี่ยนสี ใส่น้ำตาลทราย ผัดคลุก ผัดคลุกมาได้สองนาที ใส่น้ำ ผัดคลุก ใส่น้ำลงมาแล้ว เร่งไฟขึ้นนิดนึงนะครับ ผัดมาได้สองนาที ใส่นม นมเนี่ยใช้เป็นนมข้นจืด ผัด ใส่เกลือ นมข้นหวาน กวนไปเรื่อยๆนะครับ กวนมาได้แปดนาที พอซูยีเริ่มเซตตัวเป็นก้อนนะครับ ใส่น้ำมันเนย คนให้เข้ากัน พอจังหวะนี้นะครับ ที่เราใส่น้ำมันเนยมาแล้วเนี่ย เราจะตักเอาลูกกระวานเขียวออกเนาะ เดี๋ยวเวลาเคี้ยวใส่น้ำมันไม่อร่อย ใส่น้ำมันเนยแล้ว กวนมาได้สี่นาทีนะครับ ใส่เม็ดทานตะวัน ลูกเกด ลูกเกดนี่ใช้แบบคละสีเลยนะครับ หลายๆสีเนาะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมล็ดฟักทอง เม็ดอัลมอนด์ อัลมอนด์นี่ครูลิฟใช้แบบเป็นแท่ง จากนั้นคนให้เข้ากัน คนให้ทั่วๆใส่ธัญพืชมาได้สิบนาทีนะครับ คุณดูนะ ซูยีเนี่ยร่อนออกจากกระทะ แป้งพองได้ที่ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ปิดไฟได้เลย เดี๋ยวเราจะไปจัดใส่พิมพ์ พอเกลี่ยเท่ากันแล้ว แต่งหน้า คลายความร้อนแล้วเราก็มาตัดนะครับ เรียงใส่จาน
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาชิมกันเถอะ
บอกรสชาติ
นุ่ม รสชาตินะคะ หอมกลิ่นน้ำมันเนยหวานนิดๆ ธัญพืชกรุบกรอบ อร่อยมากค่ะ
เครื่องเทศทุกอย่างมีขายในเพจนะครับ ครูลิฟมีคอร์สเรียน แปด คอร์ส ต้มซุปสูตรต้นตำรับ ทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง ข้าวหมกและบริยานี่ โรตีนมเนย นานและมัตตบะ ทำแกงกะหรี่อร่อยด้วยตัวคุณเอง สอง ทำซาโมซาง่ายๆด้วยตัวคุณเอง ครัวบ้านงาน สำหรับคนที่สนใจจะเรียนทั้ง แปด คอร์ส ครูลิฟมีโปรโมชั่นพิเศษจากราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท เหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท